ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยใจอีสานนะครับ ลุงจิมใช้แรงงานหมวดฟื้นนะครับนะครับ ใช้แรงงานพ่อฟื้นนะครับ
ง่ายแท้วะ
อืม ครับ
เฮ้ยใส่อยู่แล้วใส่มันง่าย
นะงานนี้ก็ต้องให้พี่ชัยนะมาช่วยนะพ่อฟื้นพอเราใส่ล้อเสร็จ
ใส่มา พอมีคอนบ่เอาคอนมานำแน่คอนปอนเด้อ
มาแต่คอนบอลมา
โอ้ยบ้านเขาเขาจะไปเข้า
โอ้ บ้านใคร
เว้ยไหนๆก็มาเราทุบลงไปยังไงเนี่ยทุบเลยโยนใส่โดนต้ม
บอตัว โอ้เมื่อวานนี้ไม่มีไม่มีไทยมันนอกเนาะไทยมันนอกนี่แหละเราจะเอาเบาะไปไว้ข้างหลังมันเป็นไม่ได้เลย
อ่ะ
มันฝืดมันมีน้ำมัน
เอาเครื่องมาใส่ไหม
เอาน้ำมันส้นเด็กมาสีดเลย
ขับรถยังไงไม่ดูแลรถเลยนี่
เอาเครื่องมา
อืม
แม่นบ่เคยเบิ่งอยี่ทีดอกพี่จิมมันน่ะ
เออ ขับเป็นขับ
ให้มันได้
อุ้ย คนรวยพูดยาก พูดกับคนรวยยาก
บ่
เมียนได้
คนมีเงินจังซี่ล่ะ
สาธุ
ขี่ขี่ขี่ถิ่มแล้วก็
สาธุ
ถิ่มพังแล้วก็ถิ่มซื้อใหม่
อืม
อืม
สาธุโอ้ยออกทั่วโลกเด้อ
อืม
ว่านำคนรวยเนี่ยว่ายาก
ออก
อีหลี
ออกทั่วโลกเด้อพ่อพ่อ
ของเฮาอะห้างแล้วห้างอีกซ่อมแล้วซ่อมอีก
พ่อ
เนาะ
ฮะ
ว่าพ่อลูกกันจะบอกคือเผากันแต่
บ่ได้เผาหลามันรวย
อีหลีเราพอเพิ่นคนตรงแล้วมันก็ว่าตรงเลยดิเจ้าเป็นสันอีหลีเรา
มันรวยอะ
สาธุ
เผาก็บ่ไหม้หรอก
พอพอใส่เสร็จแล้วเราก็จะ
คนรวยน่ะเผาก็ไม่ไหม้
ลองนะลองขี่บ่
ไม่ใช่เอาเบาะไปข้างหลังอีก
บ่
เพราะว่าเมื่อวานนี้ทำไม่ได้เอาเบาะต้องให้วิศวะพันไปดูไปวิศวะพัน
พี่ พี่วิศวะพี่
พันมา นี่มันดึงนี่มาข้างหลังไม่ได้เนี่ย
ไปเอาหาน้ำมันไฮโดรลิกไปหาน้ำมันไอ้นั่นมา
เอามาหยอดนะให้มันลื่นๆนะ
น้ำมันมาหยอด
ก็เห็นน้ำมันอยู่ไหนในห้องเจ้าเหรอ
มันเข้าสนิม
ไปเอาน้ำมันมาหยอด
ผู้ดาผู้ดาบนสนิมผู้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 
เออแล้วเป็นสนิมหมดเหรอ
เออให้มันลื่นหน่อยแล้วก็สนิมกินแล้วก็
ไหนพ่อ
ต้องเอาน้ำน้ำมันหาย
ขับล้อไม่ตีเหรอ
ไม่เป็นไรมีเจ้ยมาด้วยให้เจ้ยมาดึงช่วยเจ้ยเก่ง
เออเออ ได้การ
เจ้ยแข็งแรง
ใส่งานแต่ผู้นั้นใส่แต่ผู้นี้
กำลัง
ครับ
ขยันใส่งานเขาแท้
ครับ
เอาแล้ว
ๆอย่าเด้
คร
เจอัแอดชัยแล้ว
บ คร
เมื่อัวานพอพอฟื้นเห็นอย่างไรกับเมื่อวานเนี่ยแห้งๆอ่ะนะรถเหยียบห้าง
บ
โยกตึ้งตึ้งอยู่เลยโอ้ว่ะ
บ่เป็นรถเพิ่นเด้
เออใส่เอาใส่เอาละเมื่อวานเนี่ยเจอพ่อฟื้นหนึ่งเด้
อืม
เออ
แล้วล่ะ
ป้าใส่ล้อจะใส่ไม่เป็นบ่ใส่อย่างนี้ก็
เพิ่นเฮ็ดอีหยังเป็น
เป็นหยังเป็น
คลิปนี้
เพิ่นบ่เป็นจักอย่างหรอก
คลิปนี้จะกล้าลงไหมครับท่านโดนเผาหมดเลย
คลิปนี้เผาเผาลุงจิม
ห้วยให้ก็เผาหมด ยังบ่เป็นจักอย่าง
เป็นแต่แนวเดียวล่ะ
แม่เป็นแต่แนวเดียวอีหลี แม่นพอเพิ่นเป็นแต่แนวเดียวล่ะบ่ต้องบอก
เออ
เออ
บ่ต้องสอน
รับตากระทือ
อืมรับตากระถือก
อืม
อืม
โอ้ยอันนั้นมันก็มันเป็นมาแต่เด็กน้อยแล้ว
เพชรมากเพชรปั๊บแอวเคล็ดมันจมมาปวดแอวปวดหลังบาดนี้
โอ้
อืม
บ่เบิ่งอายุเจ้าของ
อืม
อืม
คือเว้าถือแท้
เอาเอาน้ำดี
จริงเหรอลุงจิม
เออกสิแมนตัว
ตุ้มผู้เฒ่านี่ว่ายากเห็นปะ
ไม่ แม่นบ่แม่นมันก็จะหาไอ้ไอ้ไอ้แนวไอ้ผ้าประคองแอวมันตัวปวดทั้งแอวทั้งหลังกันนะ
แก
คืนเขาแล้วคืนเขาแล้ว
ขึ้นเขาแล้วบ่
แก แกไปยก
เออพี่ชัย
ไว้สิขึ้นได้จักเมื่อเดี๋ยวมือแรงมืออื่นสองมือมากสิปวดอีกป่านนี่
อะไรนะ
กูดีกูดี
เออ
เพิ่นสิเมื่อบ้าน
ลุงจิมไปยกอะไรนะ
พี่ชัย
กลับแล้ววันนี้กลับแล้วเดิน
ครับ นะ
ซุ้มผู้เฒ่านี่ว่ายากเป็นบ่
ทางแล้ว
แม่นอีดีลุงพัน
จะเดินทางแล้วนะครับทุกท่านวันนี้เดินทางแล้ว
คอยเบิ่งนะบ่ถอดออกมื้อนี่อีกสามมื้อเพิ่นสิถามหาอีกแนวแนวประคองแอวอีกป่านนี่
ไม่จะไปซื้อเลยเที่ยวนี้จะไปซื้อใส่เองเลย
บ่
เป็นของส่วนตัวเลย
นั่น โอ้แปลว่ายังยังใส่งานอยู่ถึงซั่นน่ะ
มันมันยังเข็ดอยู่
บ่
อืม นะ
รุ่นนี้เขาไม่ใช้งานแล้วแหละ
วันนี้เราจะเดินทางประมาณน่าจะประมาณนู่นแหละเกือบค่ำเพราะว่า เราต้องเทพื้นอีกแม่นบ่ใช่
ใช่ช่วงบ่ายลุงก็จะเทประมาณสามคิวบ่สาม
เอาแล้วเอาแบบมาจากไหนมาเนี่ย
ก็แบบนั้นเนี่ยรื้อออกเลย
สามคิวก็ล็อกเล็กๆเนาะ
ใช่เราเลย
พอได้อีกสักคิวนึง
มัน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 เทได้อยู่เพราะว่าปูนมันเริ่มซับตัวแล้ว
ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับพวกนี้มีนางรำหนึ่งร้อยท่านนะ
อืม
แต่ทีมงานที่จะเดินทางนี้ก็คง
ลำก่อนค่อยไป
<laughs> รับก่อนหรอพ่อ
เออ
แบบว่าล่ำก่อนเนาะ
ไอ้ไอ้ขาล่ำนี่ติขากับเข่าติ
ไม่ไม่กี่คนก็ลำก่อนวะพ่อ
เออไปลำด้วยนะ
แล้วเอาไปรวมไว้พรุ่งนี้เนาะ
เออ
เออ
เออ เห็นคิดว่ายังไงลุงพันธุ์
บ่
ลำก่อนค่อยไป
ไว้อย่าให้ลุงจิมล่ำนะว่ะ
ลุงพันธุ์เริ่ม
ลุงจิมมันล่ำบ่เข้าหมู่เขาพวกอีกเที่ย
ลุงพันธุ์บอกเริ่ม
ล่ำไปนั่นไป
ลุงพันธุ์บอกว่าเริ่มหัวเสียแล้วค่อยจะมีค่าน้ำมันไหมพรุ่งนี้
ว่า
ลุงพันธุ์บอกว่าขอลำได้ไหมลุงพันธุ์ไปเคลียร์กับลุงพลเลยไป ขอลำก่อนได้ไหม
อืม
มามาดันมานี่ มา
เอาผิดด้าน
มันมอดตัวนี้มันแบตเตอรี่อ่อน
ตัวใด
อันนี้มัน
เอา
โอ้โหบอก
ได้บ่ได้
มา
ไปเสร็จแล้วป่ะนี่
ไม่ไม่ดันเหมือนเดิม
แบตมันอ่อน
กระดันเลยนี่เอา
โอ้บอก
ไม่ยากนะนี่ใส่ล้อนี่
ไปก่อนมันดันไป
ไม่ไม่เดี๋ยวเอาเอาก้อนหิน
กระลึบแล้วก็หมุนน็อตเข้า
ก้อนหินออกไปเลยไม่รอล่ะ
ไม่ไม่เอาก้อนหินมันมันน้อย
นะครับ เอฟซีครับต่อไปก็เป็นรายการพังรถพ่อจิมนะครับนะครับเดี๋ยวดูสภาพตอน
ข้างในก้อนหิน
หาน้ำมันมาหยอดละเหมือนที่ไอ้ชัยบอก
ทำนะครับ มันใส่มาได้
บอกว่าคันไว้ยังถึงนี้
ไปอยู่ มันจะอยู่ในแท่งกระแทกไอ้
เอาไว้ไว้รอหลังไม่เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเนาะให้คอย
ไม่
ให้คอยได้ตั้งสมาธินะ
บัว
เดี๋ยวบอกลุงพันธุ์เนี่ยลุงพันธุ์เราหูนี่จะเลื่อนเบาะนี่มานี่
อ่ะชุก หันชุกไปข้างหน้า
เลื่อนบอกให้มันสุดหลังมันไป
เอาดัน
มาแม่พ่อ
อะไรมันมันเปิด
พ่อ
เจ้าใส่แห้งทำที่เจ้ามีเฮ็ดยังไงเฮ็ดรถ
จะมาทางนี้ พี่ชัยจะมาทางนี้
มันเป็นอย่างไร
พี่ชัยมาทางนี้
ค่อยถนัดขวาแม่
บอกมันบังกล้อง
เอาเลยไอ้เอาเลย
อ่ะดันไว้ลุงจิมดัน
เอาเสร็จแล้วบ่
กลัวแล้วลุงจิม
หนึ่งสอง
โอ้ย
หนึ่งสอง ไป
โอ้ย
แล้วนี่มันกินบ่
สนิมมันกินแล้วมันฝืดแล้ว
มันกินแกนนะนะ แกนไอ้นี่นี่แกนขาวเนี่ยมันกินนี่เห็นบ่
ไม่ใช่จะหักก็หักเลย
โอ้ต้องเอาน้ำมันมาหยอด
เออเอาน้ำมันมาหยอด
ก็นั่นแล้วเพิ่นบ่มี
อันนี้ดัดแปลงนี่
ยกขึ้นยกขึ้น
แม่นผมดัดแปลงให้เพิ่นนี่แล้ว
อันนี้ดัดแปลง บอก
ยกขึ้นยกขึ้น
ฮะ
โอ้ใกล้แล้วเออแม่นเออ
ตั้งขึ้น
เอา
เอาน้ำมันมาใส่
เออ น้ำมันมาใส่บ่
เพิ่นบ่มี
น้ำมันมาใส่ บอกจับไว้จับไว้ผมจะไปเอาอยู่รถไทยนี่
บอก มีบ่น้ำมันพืชได้ไหม
รถไทยคุณลุงนี่จับไว้จับไว้
ได้น้ำมันพืชก็ได้น้ำมันหมูน้ำมันพืชในครัว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
มาเท
น่ะ
โอ้ลุงพันธุ์รู้จักอีกวิธี
ลงน่ะ
อยู่ไม่อยู่ตรงรถลุงพลก็มี
หรือไม่ก็ไฮโดรลิกมาใส่น้ำมันไฮดรอลิกก็หยอด
ไฮโดรลิกอยู่
ไหนพ่อมันอยู่ตรง
ลงไปเนี่ย
โคครัวกลาง
ไหนพ่อ
นี่ดิ
อะแต่ก่อนมี
นี่ไงหยอดไปมันก็ไหลเข้าไป
นี่ลงหัน
ไหน
ในแกนแล้วเนี่ย
นี
แค่นี้มันก็มันก็นั่นบอกพ่อ
่
เดี๋ยวมันไหลเข้าไปมันก็ใช้งานได้เนาะ
โอ้ย พูดตัวนี้
พากัน
โอ้
ห่วย
พัง
ทำ
พ่อฟื้นเจ้าคือบ่เอาตีนกระทืบรถนี่เขายกให้เอาตีนกระทืบรถเลยนะ
โอ้มันเสียหักเด้พ่อ
บอก
เอารถมันไม่รถข่อยเราเป็นยังไม่รถเท่าไหม
มันเสียหักพ่อ
อืมเนาะ
หากระย่าแล้ว
พ่อมันเสียหัก
อุ้ย
ลุงจิมยัง
บอก
เพิ่นมีเงินเห็นรถนา
เสียดายอยู่เนาะ
พ่อ
เพิ่นสิซื้อไม้อยู่แล้วเนี่ยข่อยฮู้ว่าเพิ่นสิไปซื้อรถไฟฟ้า
อย่าพ่อ
ไม้อยู่เนี่ย
เออคนมีเงินเห็นได้
งาน
แม่น
ไหนก็บ่น่าเกลียด
เฮ็ดแนวใดก็บ่น่าเกลียดเนาะ
เพิ่นสิไปถอยรถไม้อยู่น่ะเพิ่นเบิ่งแล้ว
โอ้สาธุ
อ่าลุงท่านมาแล้วมาแล้ว
ขนาดบอกบ่มีเงินบ่มีเงินยังไปซื้อรถเว้ยเว้ยเว้ยน้ำมันหยังน่ะ
เดี๋ยวมัน
ยัก
ยังจัก
ใส่ใส่
เว้ยเว้ยเยอะน้ำมันน้ำมันเบรกบ่ได้
ใส่ใส่ใส่
บอโมเมนต์
เออเออ
บ่โอ้น้ำมันเครื่องโอ้แจ๋ว
เออ
โอ
อื้ม
นั่นละใส่ลงไปรถ
ต้องฝีมือ
ฟังนี้น้ำแน่ฟังนี้น้ำแน่
เออมันอาบโลด
ลุงพันธุ์ แอดชัย
เนี่ยฟังนี้ฟังนี้ฟังนี้ เอาเลย
มันไปลักน้ำมันคุณลุงมาได้เนี่ย
ย้ายไปใส่คนละข้าง
บ่
ไว้
นี่นะคะ เอฟ ซี
ว้าวในคลิปเหียงเป็นรักของเราอ่ะ
อืม
พากันพากัน
พอ
มันเป็นยัง
ซ่อมรถ
มันบ่เข้ามันติดโอลิงเด้
เอาลงก่อนบ่ เอาลงก่อนนะ
เอา
โอ้ย
ให้
มันลง
คือใส่หลาย
มันเข้าไป
ตะกอน
แท้
สักก่อน
ให้มันไหลลงก่อน
ไหลมันมันบ่ไหลดิมันติดโอลิงอยู่ดิมันมีโอลิงกระบอกอยู่
มันเป็นมันเป็นในตัวคล้ายๆตัวโชคบอก
แมนเพราะเราอย่าใส่อย่าใส่มันมันมันบ่ซึม
แล้วนะคะ
เพราะเรามันบ่ซึม
อ่ะเอาลงก่อน
ลงมามันก็ไหลออกเว้ย
อะไรขึ้น
เอาลองลองลอง
พ่อ
นั่นน่ะ
เอาระบบอันนั้นอีกนู้นไอ้เอาแบบเอาแบบมันคือเก่าน่ะ
พ่อเอาขึ้นไปก่อนเอาขึ้นไปก่อนพ่อ พ่อพ่อเอาขึ้นไปก่อน
ดันมา
ดันมาอีกก่อน
พ่อ
ดันมาเอาตีนยันมาเว้ย
โอ้ใกล้ละพังแล้วเนาะเนี่ย
เออมันสิพังแล้วพอให้มันพังรถ
เออมันมันโอเคนะมันโอเคนะอ่าเห็นบ่ฮะ
นั่นน่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่อีกไม่อีก
โอ้ยใกล้แล้ว
อีก
พอพอเอาแห้งๆจักบาทเนี่ยพอ
ไปแล้ว
ไอพ่อฟื้นน่ะจังแห้งดีนะ
เอาไปแล้ว
ขึ้นมาปะเนี่ย
เฮ็ดแบบเฮ็ดแบบมือว่านนะนะพอ
เออมันขยิบขยับมาแล้ว
เฮ็ดแบบมือว่านนี่นะพอฟื้นเฮ็ดมือว่านนี่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเอาน้ำมันใส่ทางพี่ก่อน
หยอดใส่ล้อให้แกหน่อยนั่นน่ะ
ไหน
เดี๋ยวนี่ใส่นี่
ใส่ทั้งผีอีกก่อน
เห็นอะไรที่เอานี่งัดไงออกมาได้นี่
มันมีเครื่องมืออยู่
บ่ได้
เอาดันดันอีกท่านดันอีก ม้วนม้วนดันอีกนะ
อืม
บาทแห้งๆนี่จักบาทนึง
มันเบิดล็อกแหละ มันล็อกแหละ
บ่มันหรอกมันฝืด ยันถอยหลังไปโลดไปยันเอาโลดเอา
เออเอาเอาถอยหลังไหม
พี่พี่เอามาใส่ทั้งนี้
มันไปมาแล้วนี่
นี่ทั้งกี่กันนี่
กิบล็อก
ตรงไหน
ไอ้กิบนั่นแหละ
อันนี้คืออย่างมาได้
แม้นั่นแหละมองล็อกล็อกไอ้แกนให้มันเด้งขึ้นมานะนั่นละใส่บางหันละ
ไอ้รถ
โศกโลดบ่แม่นโดนเท่าดอก
ลวด
มันห่างห่างคือคนนั่นละ
อืม
มันห่างดอกใส่ได้อยู่
มา มาเจอมา
ใส่บ่ได้เทียบพระยี่จิมเลยนะ
มาเจอสิให้หายไปถีบไฟสิ
ใช้งานได้อยู่
เออไปแล้วนะไปแล้ว
อันนี้มันไปเร็วแท้น่ะ
ไปแล้ว
นั่นน่ะไปแล้ว
สุดแล้ว
นิดเดียว
สุดแล้ว
สุดเลย
สุดแล้ว
สุดแล้วบ่
คนละไปยัน
ล็อกไปลุงลุงพันล็อกชุดเว้ยบ้านที่สุด
ที่แล้ว
อ่าพอใจไหมการ
บ้านพันได้ล็อก
โอ้ย
ทำงานของช่าง
บ้านพันได้ล็อกอยู่น่ะ
โอ
วันนี้
เอาไปอีก้
พอใจไหมคะ
โอ้ยังหลายยังคืออีก
พอใจ
ค่ะ
เอาลุงพัน
โอ้กล้องค่อยอยู่นู่น
อ่าผมเหยียบเบรกไว้เอา
ค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะ
กล้องค่อยเห็นป่ะ
มาแล้วมาแล้วโอ้
ไปแล้วไปแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ยังหน่อยนึง
อีกหน่อยนึง
อ่า
ยังหน่อยนึงยังหน่อยนึง ยังสองเส้น
ไว้กองคอยเห็นว่าน่ะไปสิห้างเขาจะจีนมาน่ะ
คนสิเฮ็ดพังแล้วเนาะ
ครับไปดีครับพี่
ยังสองเส้นยังสอง
อีก
อา
เส้น
อีกจากเส้น
เทป
อืม
ครับ
เออเออ
ไผ่ไผ่
ได้แล้ว
อ่ะพ่อ
ได้แล้วอีก
เอาโอเค
ฟื้น
หน่อยนึง
พ่อฟื้นมาอยู่
แล้วพอพอพอ
อันนี้มันเอียงอยู่
ตรงนี้
พอพอ
นี่นี่นี่ใกล้แล้วนี่
เด้งใส่
ยังน้อยหนึ่ง
พอคลิปนี้เป็นการแสดง
เอามามอบมองนี้ก็ได้ครับ
พอแล้ว
ให้ลุงจิมรับ
พอแล
อ้าว
นั่นได้แล้วบัดนี้
้ว
เข้าล็อกพอดี
เป๊ะไปดิ
เดี๋ยวตีแกนขึ้น
บาดนี้
เอา
อันนี้โบราณคุณ
ลุงจิมลุงจิม
โอ้
ฮะ
ครับ
เพิ่นเพิ่นเอา
เออเดี๋ยวด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
ไปฝากผู้กลางเลย
เดี๋ยว
เก็บบอยทำอะไรคะ
นี่ไง
พังเบิดแล้วลือมางเบิดแล้วบัดนี้
ได้เอาเห็นล็อกแล้วบัดนี้ แจ๋วบอลลุงพันหยอดปุ๊บมันเด้งเลยเห็นบอลเนี่ยเด้งแล้วเลยเด้งพร้อม
แก้วบัดนี้เนาะ ต้องถึงมือ
แจ๋วบัดนี้
เพิ่นเอาอย่างมาให้
เอสชัยนะคะ
อ่าเพิ่นมาฝากโครงการไปรับเป็นตัวแทนรับเนี่ย
ไปแม่ไปแม่ไปรับแม่พูด
นี่ครับ
ช่างนะคะทีมช่าง
เอาหน้าเนี่ยไปรับ
เสร็จแล้วนะครับ
โอ้
กว่าจะเสร็จนะครับ
ของมันหลายอ่ะไอ้ว่าท่านอะไรของมันหลาย
รถพ่อจิม
จะมี
จบแล้ว
ได้ได้ได้
ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
คลิปน้ำกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
แล้วนะคะ เสร็จเรียบ